สวัสดีค่ะเฟลเลอร์นะคะอยู่ในช่อง KandNot TV เช่นเคยครับ แล้วก็อยู่ในเกม Minecraft เช่นเคย อยู่ในซีรีส์ Minecraft Action and Stuff เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นั่นเอง สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการไปฟาร์ม monster มานั่นเองก็คือฟาร์ม monster ตอนคืนมา แต่ที่จริงก็หาตามหา Enderman นั่นแหละ ปรากฏว่าได้มาสองตัว ระยะเวลาการหาเนี่ยเราใช้เวลาสามวัน สามวันได้มาสองตัว คือน้อยมากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะจะพาทุกคนไปสำรวจหมู่บ้านกันนั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านจะเป็นหมู่บ้านที่นะเคยไปมาแล้วนั่นเองสัก part หนึ่งอ่ะนะจำไม่ได้ว่า part ไหนนะ แต่เคยเดินทางมาแล้วนั่นเอง ก่อนที่จะไปหาหมู่บ้านแห่งนั้นเราต้องไปหาม้าก่อน ซึ่งม้าไม่รู้ว่าในหมู่บ้านมีหรือเปล่านะ อันนี้เราจำไม่ได้ว่าในหมู่บ้านมันจะมีม้าหรือเปล่า เพราะน่าจะขี่ม้าไปเอง ซึ่งน่าจะไม่เดินไป เพราะถ้าน่าเดินไปก็น่าจะถึงก็น่าจะมืด แล้วก็เลยต้องการม้านี่แหละ ไหนดูซิตรงนี้มีม้าสักตัวไหม โอ้ยเดี๋ยวธนูลั่น อ้าวแล้วทำไมมี อ่า villager พเนจรอยู่ตรงเนี้ย มาขึ้นมา อันนี้คือเห็นตั้งแต่ part ที่แล้วนะ คือติดในน้ำแต่ก็ไม่ขึ้นมา อ่า ขึ้นมาไหนดูซิ ของมีอะไรให้ซื้อไหม ไหนดูซิมี โอ้โห ของ ที่น่าซื้อสุดเลยนะ ก็คือไม้ เป็นไม้เอ่อ ไม้ biome ใหม่อ่ะจำชื่อไม่ได้ว่าคือ biome อะไรนะ แต่มันเป็นไม้ขาวอ่ะ จะว่าไปนะก็ยังไม่เจอ biome ใหม่เลยนะ ตั้งแต่ตัวเกมอัปเดตมาเนี่ย เวอร์ชันอัปเดตมานะยังไม่เจอเลย ว่ามันคือเป็น biome แบบไหนรูปนั่นแบบไหนแต่ได้เห็นตอนที่เขารีวิวมาแล้วล่ะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งก็ยังไม่เห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะ เห็นได้ข่าวว่าเข้าไปมันจะเปลี่ยนบรรยากาศด้วยให้แบบว่าดูแบบน่ากลัว ซึ่งก็อยากจะไปเจอมากเลยนะ ซึ่งก็ยังไม่เจอ อันนี้ไงม้าเจอแล้ว คืออยากจะไปเห็นอยากไปเห็นกับตา ว่ามันเป็นยังไง ยังเห็นว่าเอ่อสภาพบรรยากาศไอ้ดิเดี๋ยว ม้าจับได้เลยเหรอ อ่ามาตัวนี้เชื่อม อ่ะ ใส่อานม้าแล้วไป ออกเดินทางกัน ซึ่งหมู่บ้านที่เราจะไปนะ ซึ่งมันเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะไกลอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าไกลแบบว่าสุดลูหูลูตาขนาดนั้นนะ แต่ไปเรียนว่าม้าที่เราขี่เนี่ยเป็นม้าแบบวิ่งเร็วด้วยนะ ไม่ได้เป็นม้าช้าๆ เป็นม้าที่แบบว่าเร็วด้วย ซึ่งแน่นอนว่าทางเดินเนี้ยนะคือเราสำรวจไปแล้วนะเราเลยรู้ว่าหมู่บ้านน่ะ หลังใหม่มันอยู่ตรงไหนนั่นเอง และตรงนี้ก็จะมีดอกต้นฮาลาวันเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็อยากจะเอาไปตกแต่งที่บ้านนะ แต่ที่บ้านของนั้นนะเป็นธีม cherry blossom ไง พูดถึงธีม Cherry Blossom นะอยากจะทำบ้านธีมอื่นบ้างนะ อย่างเช่นบ้านหิ่งห้อยอ่ะ อันนี้คือเราได้เป็นพุ่งหิ่งห้อยมันก็มาเยอะมากเลยนะ พุ่งหิ่งห้อยนี่คือเราหามาจากแบบริมแม่น้ำริมทะเล ที่เราเดินทางแล้วฝักฝมมาแล้วก็มีเยอะแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีอะสำหรับบ้านหิ่งห้อยอ่ะ ซึ่งบ้านหิ่งห้อยที่เราจะทำมานะก็คิดการออกแบบไว้แล้วนะ ว่าจะทำเป็นบ้านหิ่งห้อยแบบไหน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ ทุกคนเห็นมุมซ้ายไหม ซ้ายตรงนั้นอะไม่ใช่ตรงข้างหน้าภูเขานะ ตรงซ้ายอะ มันจะมีหมู่บ้านอยู่นั่นเองนั่นน่ะเห็นปะ นั่นก็คือหมู่บ้านที่น็อตได้มาแวะมาแล้วนั่นเอง เดี๋ยวนะ แล้วทำไมน็อตถือโล่อย่างเงี้ย ถือโล่เหมือนจะฟาดหัวมา ทำไมถือโล่อย่างเงี้ย โอเคเรามาถึงแล้ว มาได้เวลาไปสำรวจกัน ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าหมู่บ้านเนี้ยน้องยังไม่ได้สำรวจเลยนะว่าบ้านแต่ละหลังมีของอะไรมั่งนะ สาเหตุที่น้องมาหมู่บ้านนี้ก็คือเอาของนี่แหละ ของในหมู่บ้านว่าในหีบจะมีของอะไรไหม หรืออาจจะเป็นทำเลดีเพื่อจะสร้างบ้านหลังถัดไป อันนี้นะขอบอกไว้ก่อนว่า บ้านของเราจริงๆหรือบ้านแท้ๆของจริงๆนะที่เราจะ อยู่แบบถาวรอยู่ที่นั่นถาวรเลยตอนนี้ยังไม่มีนะ เดี๋ยวนี้มีคนถามว่าอ้าวแล้วบ้านเชอรี่บลอสซัมอุตส่าห์สร้างมาอันนั้นไม่ใช่บ้านแท้ๆหรออันนั้นคือไม่ใช่นะอันนั้นยังไม่ใช่บ้านตัวจริงนั่นเองซึ่งบ้านตัวจริงของเราแต่คือมันจะดูดีกว่านี้ซึ่งนะก็คิดออกแบบบ้านไว้แล้วนะว่าบ้านหลังแรกหลังแท้ๆเลยอะที่เราจะสร้างจะเป็นแบบไหนนั่นเอง ซึ่งเราคิดไว้แล้วล่ะ แล้วก็คิดไว้ด้วยว่าจะสร้างเป็นหมู่บ้านกับสร้างเมือง ซึ่งอันเนี้ยเราคิดเอาไว้แล้ว แต่ตอนนี้คือยังไม่ทำนะ ยังไม่ทำเท่าไหร่เพราะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการเดินทางเก็บทรัพยากรก็ต้องหาทำเลดีๆเพื่อจะสร้างเมืองและหมู่บ้าน แต่จะว่าไปหมู่บ้านนี้เขาติดกับภูเขานะ บอกเลยว่าวิวนี่ใช้ได้นะ วิวดีนะอยู่ใกล้ๆตรงภูเขาอะ่ะแล้วก็มีแม่น้ำ แล้วก็มีแบบต้นไม้ภูเขาล้อมรอบอ่ะ เออวิวดีนะตรงเนี้ย จะสร้างบ้านอีกสักหลังหนึ่งแบบสำรองไว้อะเผื่อเบื่อบ้านเชอรี่บลอสซัมแล้วมาอยู่ตรงนี้แทนอะ ก็ดีนะ แต่ก็ได้แค่คิดนะ แต่จะว่าไปหมู่บ้านนี้เขาจะไม่มีหีบเลยเหรอ หรือเขาแอบซ่อนหรือเปล่าแล้วเคยมาหมู่บ้านเขาแล้วครั้งหนึ่งนะ ไม่มีหีบอ่ะทุกคน แล้วบ้านหลังเนี้ย ไหนดูซิบ้านหลังนี้ทำอะไร อ๋อ ทอผ้า เอาไม่ใช่ทอ นั่นแหละทอผ้า แล้วก็เป็นธง ไม่มีหีบอ่ะแล้วมีแกะดำตัวหนึ่งด้วย หมู่บ้านนี้คือไม่มีอะไรเลยนะทุกคน หมู่บ้านเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนะออกประตูไม่ได้ หมู่บ้านนี้คือไม่มีของเลยอ่ะ แต่วิวสวยมาก คือวิวสวยและดีมากวิว วิวที่แบบสำหรับสร้างบ้านได้คือดีมากเลยทุกคนดูดิ เนี่ยทำเลมันดีมากเลย เนี่ยภูเขาฝั่งภูเขาล้อมรอบมีน้ำตก คือมันดีมากเลยอ่ะ อยากจะสร้างแล้วอ่ะ อยากจะสร้างบ้านได้ไหม คือไม่ออกตามหาหมู่บ้านแล้ว คือตอนนี้เราเจอหมู่บ้านแล้วล่ะ แต่เราคิดว่า อืมเราน่าจะออกเดินทางอีกสักหน่อยแล้วกันนะ คือในบริเวณแถวเนี้ยเรายังไม่ได้สำรวจเลยว่ามันมีอะไร เพิ่มหรือเปล่า แล้วภูเขาเราก็ยังไม่ได้สำรวจด้วย ไหนๆก็มาแล้วก็จะออกไปสำรวจสักหน่อยแล้วกัน อืม มีเนื้อซอมบี้สามสองและเอเมอรัลได้หนึ่งอัน ซึ่งบ้านทางนั้นก็เนื้อซอมบี้ก็เยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะหยิบทิ้งไปเพราะมันก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรอ่ะ แต่หมู่บ้านนี้เขามีให้แลกเนื้อซอมบี้อ่ะ เก็บเอาไว้ก่อนละกัน อ๋อแล้วก็บีทรูทเนี่ยนัดว่าเราจะเอาไป ทั้งหมดเลยแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่รู้ว่ามันมีแอนิเมชันใหม่แล้วนะ การหว่านเมล็ดน่ะ หรือว่าการเก็บเมล็ดน่ะ ก็คือมันจะมีแอนิเมชันการแบบว่าโรยเมล็ดด้วยนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ ก็สามารถไปดูเอ่อคลิปที่น็อต อธิบายอัปเดต mod Action and Stuff ไปแล้วนะ ก็ไปดูได้นะ โอเค ตอนนี้นะได้อาหารมาเพียงพอแล้วที่จริงนะก็มีปลาไว้แล้วล่ะ มามา มาหลบเอ่อใน ในหมู่บ้านก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางตั้งแต่เช้า ไปสำรวจภูเขากันว่าภูเขา ข้างบนแล้วก็โดยรอบอ่ะ มันจะมีอะไรบ้าง อ่ะบ้านหลังนี้ไม่มีเตียง บ้านหลังเนี้ย อ้าวมีคนน่ะ จะไปหาบ้านที่ยังไม่มีคนก่อนแล้วกัน ที่ยังไม่นอน เอาบ้านหลังนี้แล้วกัน อ่ะปิดประตูได้อย่าซอมบี้เข้า จุดที่น่าจะออกไปสำรวจนะ ก็คือจุดฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านนั่นเองก็จะไปทางตรงไปเรื่อยๆ ว่าแถวตรงนู้นน่ะ จะมีอะไรหรือเปล่า หวังว่าจะเจอหมู่บ้านอีกสักหมู่บ้านหนึ่ง จะได้แบบว่าหาของด้วยไง แต่ที่จริงคลิปเนี้ยคือตั้งใจหาหมู่บ้าน ซึ่งก็เจอหมู่บ้านแล้วล่ะ แต่พอเจอแล้วมันก็มีอะไรทำก็เลยเดี๋ยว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  โอ้โหเกือบ เกือบแล้วไง ทุกคนนะเกือบตกตกเหวตาย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ แล้วตรงนั้นก็มีภูเขาด้วย และนั่นก็มี วิวดีจังตรงนี้ ทำไมวิวบรรยากาศมันดีจัง อ๋อแล้วก็มีพุ่มหิ่งห้อยด้วย พุ่มหิ่งห้อยเนี่ย แล้วก็จะเก็บเอาไว้เรื่อยๆนะ เพื่อเอาไปตรงตกแต่งบ้านอย่างที่บอกไว้ อ่ะหรือมีลูกเจี๊ยบด้วยตรงนี้ มีลูกเจี๊ยบสีเหลืองด้วย อืม ไปดีกว่า แต่ว่าถ้าเราจะสร้างบ้านที่เนี้ย ไม่น่า ไม่น่าอยู่เท่าไหร่นะ มาดูเหมือน monster มันเยอะ โอเคทุกคนเราจะไป ตรงหลังภูเขากันนะ ซึ่งจะเป็นภูเขาข้างหน้าเนี่ย คือภูเขาแบบลูกใหญ่มาก และสูงด้วยนะ ซึ่งเราจะ อ่าไปดูอ้อมหลังเขาแล้วกันนะ เราจะไม่ปีนขึ้นไป ถ้าปีนขึ้นไปน่าจะใช้เวลานานนะว่านะอ้อมหลังเขาค่ะ แล้วภูเขาฝั่งตรงข้ามภูเขาข้างขวามันก็ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วว่านั้นลองขี่ม้าปีนขึ้นภูเขาได้หรือเปล่า เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ อ่ะแล้วก็ใช้ม้ากระโดดไป นี่ทุกคนนะสามารถขึ้นได้ด้วยใช้ม้าตัวเดียว มิติใหม่การปีนเขาใช้ม้าปีนเขา แล้วปีนได้ด้วยนะประเด็น อ่าเนี่ยจะถึงยอดแล้ว อ่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกระโดดขึ้น อีกนิดเดียว ฮึบอ่าถึงแล้ว ไหนไปดูวิวสิ โอ้โหวิว วิวคือดีมากเลยแต่มองแล้วไม่เห็นเลยหมอกเต็ม ประเด็นว่าคือน้าใส่เฟด shader ไว้ไง โอเคทุกคนนะขอปรับภาพไม่ใช่ปรับภาพดิ ขอปรับมุมมองให้ไกลขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้เนาะปรับมุมมองอ่ะอยู่ที่สิบสองแล้วจะปรับไปยี่สิบสองแล้วกัน ดูซิว่ามันจะแหลกไหม เพราะมันมองไกลขึ้น อืม ก็ไกลขึ้นนะ ตรงนั้นมีป่า รอมันเอ่อ generate แป๊บหนึ่งนะทุกคน แต่มันเริ่มแหลกแล้ว เริ่มแหลกแล้ว ตอนนี้มันเริ่มแหลกแล้วทุกคน มันเริ่มแหลกแล้ว เริ่มกระตุกแล้ว เริ่มกระตุกแล้วภาพเริ่มกระตุกแล้ว ออกตรงนะ ถึงจะมองไกลแต่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มีแต่หมอก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ข้างหน้านั้นมันใช่บ้านคนหรือเปล่าน่ะ ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นน่ะ นั่นเห็นเงาเงาไหม นั่นใช่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวนั้นลองไปสำรวจดูแล้วกัน แต่ก่อนไปขอปรับมุมมองก่อน ขอปรับเป็นสิบสองเหมือนเดิม แล้วว่าถ้าน็อตปรับเป็นยี่สิบสองแล้วเดินไปนะอาจจะแหลก ปรับไปยี่สิบสองเหมือนเดิม เออไม่ใช่สิบสองเหมือนเดิม โอเค ไปไปดูกันว่าตรงนั้นใช่บ้านคนหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นหมู่บ้านหรือเปล่า ถ้าน้ามองไม่ผิดนะ หรืออาจจะเป็นแค่ภูเขาที่คล้ายๆเป็นบ้านคนไหม เดี๋ยวเราสำรวจดูแล้วกัน ไปอยู่ตรงข้างหน้านี่เองนะ ไม่ได้ไกล ทุกคนมันไม่ใช่เงา มันเป็นหมู่บ้านจริงๆด้วย เห็นไหมทุกคนนะบอกแล้ว ตรงนั้นน่ะมันคล้ายๆเหมือนเป็นหมู่บ้านน่ะ สุดท้ายเจอหมู่บ้านจริงด้วยอ่ะ แล้วเราไปสำรวจกันดีกว่า โอ้ย มือลั่น โทษทีม้า โทษที เดี๋ยวเอา เดี๋ยวนะม้าไม่กินอะไรนะ ฟางข้าวปะ นะ เดี๋ยวเอาฟางข้าวให้กินแล้วกัน กินที่หิวเลือด ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวขากลับเนาะก็ต้องขี่ม้าตรงนี้ไปด้วยไง อืม โอเค เดี๋ยวครับ เป็นฟาง ไม่ใช่ดิ ข้าวก่อน เอาม้าหาย ม้า โอ้โห ม้าเดินเร็วมากเลย ขอโทษนะ ที่เอาดาบตีอ่ะ พอดีมือมันลั่นน่ะ มือมันลั่นไปหน่อยหนึ่ง โอเค ม้าขี่ได้ละ โอเค ได้เวลาไปสำรวจหมู่บ้านกัน เริ่มจากหมู่บ้านตรงนี้ก่อน นี่นี่บ้านหลังนี้ก่อน ไหนดูซิไม่มีของเลย นี่มีไหมอ้า มี อันนี้มีหีบ มีมันฝรั่ง ขอบคุณนะ มันฝรั่ง แต่ก็คิดไว้แง่ดีนะว่าเราสามารถปลูกมันฝรั่งเอาไว้กินได้นะ โอเค ยังมีประโยชน์อยู่ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ เราได้มีอาหารกิน บ้านหลังนี้ไม่มีหีบ แต่มีชั้นสอง ที่ไม่มีอะไร โอเค บ้านหลังนี้ไปแล้ว ไป ปิดประตูให้ด้วย เดี๋ยวซอมบี้เข้า แต่จะว่าไปหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะ ที่แรกนะก็นึกว่ามันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ แต่พอมองดูใกล้ๆอ่ะ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะเนี่ย บ้านหลังนี้ มีอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือมันเป็น เอ่อ เหล็ก เหล็กเชื่อม ไม่ใช่เหล็กเชื่อมนี่คืออะไรนะ อ่า ที่ทำหิน ลายหิน ไหนไปดูบ้านถัดไปสิ บ้านหลังนี้มีหีบสมบัติไหม ไม่มี มีแค่เตียงสีขาว โอ้เดี๋ยว ทำไมตรงนี้มีทรายอ่ะ เอ๊ะ หมู่บ้านมันดูซับซ้อนนะ หมู่บ้านมันเริ่ม มันเริ่มซับซ้อนนะ แต่ทำไมมันมีบ้านหลังหนึ่งมันอยู่ยอดเขาสูงขนาดนั้นนะ บ้านหลังนี้มีของไหม ไม่มี มีแต่เตียง นี่น่าจะเป็นเจ้าของบ้านแน่เลย น่ามันมีบ้านอยู่ข้างบนน่ะ ขึ้นมายังไงนะน่ะ และประเด็นมีคนด้วยนะ มีคนอยู่ข้างบนด้วย ไปยังไงอ่ะ อ่ะ ข้างล่างมี มี มีบ้าน ลงไปข้างล่างกัน ไหนดูซิเป็นบ้านอะไร บ้านช่าง เออ ไอ้บ้าน บ้าน บ้านลายหิน อ่าตรงนี้มีถ่านพอดีเลย ตอนนี้นะขาดแคลนถ่านอยู่ คือตั้งแต่ ตั้งแต่เนาะไปเอ่อสำรวจดันเจียนมา แล้วก็ไม่ได้ขุดถ่านกลับมาด้วยไงถ่านเต็มเลยในถ้ำอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ขุดมา ทุกคนจะเชื่อนะไหม หมู่บ้านนี้ทำไมมันมีทางเข้ามันซับซ้อนจังเลยทุกคน เนี่ยมันซับซ้อนมากเลย ตรงนี้ก็มีบ้านบนก็มีข้างล่างก็มี มีทุกที่เลยบ้านอ่ะ อ่าตรงนี้มีหีบ มีขนมปังเจ็ดชิ้น มันฝรั่งแอปเปิ้ล ก็ถือว่าดีนะ เนื้อซอมบี้ได้ emerald ได้ อ้าว คนนี้ก็แลกด้วยเหมือนกันนี่ เดี๋ยวไว้ค่อยแลกแล้วกันนะ ถ้ามีโอกาสกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีก บ้านหลังนี้ก็มีหอคอย แล้วก็มีบ้านที่อยู่ใต้ภูเขา ไอ้ตรงนี้เราสำรวจไปยัง อ๋อยัง รู้สึกว่าน่าจะหลงทางแล้วนะ ตรงนี้ไม่ใช่เป็นทางที่น็อตเอ่อจอดม้าไว้นี่นา เอ้ยทิ้งม้าไว้อะ ทางไหนอะ เดี๋ยวเขาวิ่งหาม้ากัน ตอนนี้ก็เวลาจะมืดแล้ว อีกไม่ช้าก็จะมืดแล้ว แล้วว่าคืนนี้น็อตน่าจะนอนค้างหมู่บ้านเนี้ยสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอ่อเช้าถัดไปค่อยเดินทางกลับบ้านแล้วกัน เอาไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอะ เดี๋ยวขอขึ้นบนขึ้นบนดูก่อน หาทางกลับหมู่บ้านไม่เจอ ทางที่มาครั้งแรกอะอยู่ตรงไหน แล้วข้างบนนี้คือมันจะมีเป็นบ้านใช่ไหมบ้านหลังหนึ่ง อ๋อใช่ใช่ใช่นี่ไงข้างบน ข้างบนมันจะมีบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่อยู่บ้านโดดเดี่ยวเดียวดาย ที่ไม่มีเพื่อนบ้านขึ้นมาเลยเพราะกลัวตกเหว แล้วมีคนไหม มีด้วยแต่ขอรบกวนหน่อยแล้วกันนะ ขอนอนคืนหนึ่งไม่ว่ากันนะ ทุกคนเจ้าของว่ามองแรงใส่นะ บอกว่าเตียงผม เตียงของฉัน มาทำอะไรตรงนี้ มาทำอะไรโทษทีขอนอนคืนหนึ่ง แต่บอกตรงๆนะ คุณเลือกทำเลที่น่าหวาดเสียวน่ากลัวที่สุดเลยนะเอาจริง นี่ถ้าเดินอยู่ดีออกหน้าบ้านนี่ตกเหวตายได้เลยนะ ทำเลคือแบบแย่มากอะ โอเคไปสำรวจบ้านถัดไปแล้วกัน นู่นน่ะบ้านทางทางนู้นน่ะ ข้างบนน่ะเนอะยังไม่ได้สำรวจเลย ไหนดูซิจะมีหีบให้น้อยอีกสักกล่องไหม มีม้าบ้านหลังนี้ไหม อ่ามี อ้าวเราสำรวจไปนี่นะ เอาลืมไปเลยตรงนี้สำรวจไปแล้ว โอเคก็เหลือแค่ข้างบนแต่ทำไมม้าน้ำอยู่ตรงนี้ เราจำได้ว่าม้าของเราอยู่อีกฟากของภูเขาไม่ใช่เหรอ ทำไมโผล่ตรงนี้เนี่ย แล้วตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ยหวาดเสียวกลัวม้าตกเหว นี่ขึ้นได้ขึ้นได้โอเค เอามาจอดตรงนี้อ่ะอย่ากระโดดตกเหวตายนะ อุ้ยอุ้ยกดผิดเกือบแล้วไงเกือบตีชาวบ้านละ บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเคไปบ้านถัดไปดีกว่า บ้านหลังนี้มีฟางข้าวเลี้ยงหมูเลี้ยงแกะด้วย แต่ทำไมหมูเต็มเลย บ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ มันน่ากลัวมากเลยวิว ข้างล่างเหมือนจะมีบ้านอีกหลังด้วยนะ อืมก็โอเคอะ เรากลับบ้านดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KandNot TV ด้วยแล้วกันนะ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสำหรับคลิปหน้าจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับซีรีส์นี้ Action and Stuff เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นั่นเอง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย